จะมีลูกกับฝรั่งวัยเกษียณ คิดให้ดีก่อน ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งเขียนมาเล่าให้ฟังว่าเขาอยากจะแชร์ประสบการณ์ของเขาในชีวิตเขาเนี่ยที่เขาแต่งงานกับฝรั่งวัยเกษียณเนี่ยแล้วเขามีลูกเนี่ยชีวิตเป็นอย่างไรนะก็อย่างแรกเลยเขาบอกว่าคือน้องเขาไม่เคยมีลูกมาก่อนเขาก็อยากมีลูกครึ่งเพราะว่าลูกครึ่งน่ารักเอาไว้เชยชมแต่การที่คิดอยากจะมีลูกเนี่ยก็คือไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามีผัวฝรั่งผัวฝรั่งดูแลเราได้อยู่แล้ว แต่พอมามีจริงๆฝรั่งเขาก็บอกนะก่อนที่จะมีเขาบอกอยู่นะเธอฉันอยู่ในวัยเกษียณฉันเนี่ยต้องการพักผ่อนเพราะฉันทำงานมาตลอดชีวิต และในขณะที่ฉันต้องการพักผ่อนเนี่ยฉันอาจจะเจ็บป่วยหรือฉันอาจจะจากไปวันไหนก็ได้ ถ้าเธอตัดสินใจจะมีลูกเธอต้องคิดดูให้ดีนะว่าเธอจะรับผิดชอบไหว ก็ผู้หญิงก็โอเคไม่เป็นไรหรอกฉันดูแลได้อะไรเงี้ยก็คือฝรั่งเขาห้ามแล้วแต่ว่าถามว่าฝรั่งไม่อยากมีลูกเหรอเขามีของเขาอยู่แล้วเขามีของเขาอยู่แล้วแล้วเขาอยู่ในวัยเกษียณอย่างที่เขาพูดถูกต้องเขาอยู่ในวัยพักผ่อน อยู่ในวัยบั้นปลายชีวิตอยู่ในวัยหาหมอบางคนเนี่ย หลังจากเกษียณแล้วแทบไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนเลยเพราะหาแต่หมอเจ็บป่วยเป็นอะไรที่ โรคเริ่มรุมเร้าอะไรประมาณนี้ ก็บอกว่า แล้วแต่เธอส่วนน้องเขาก็ตัดสินใจโอ๊ยจะมีผัวไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยผัวก็ช่วยดูแล พอมีเข้าจริงๆมันก็จริงอย่างที่ฝรั่งเขาว่า คือฝรั่งเนี่ยเขาอยากจะไปตรงนู้นไปตรงนี้ ไปเที่ยวในบั้นปลายชีวิตของเขา นี่ความคิดสวนทางกันแล้วคือผู้หญิงอยากมีครอบครัวอยากมีลูกตัวเล็กๆในบ้านถ้าเป็นฝรั่งกับคนไทยที่ว่ารุ่นเดียวกันหรือว่าแก่กันไม่มากมันไม่เป็นไรเลยค่ะมันไม่เป็นไรเลยแต่สำหรับวัยเกษียณเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าฝรั่งก็เจ็บป่วยฝรั่งอยากใช้บั้นปลายชีวิตที่ไปตรงนู้นไปตรงนี้ ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเมียมีลูกลูกต้องไปโรงเรียนลูกต้องหาหมอคือมันหลายๆเรื่องที่ว่าไม่สามารถที่จะ ทำกิจกรรมร่วมกันได้ในหลายๆเรื่อง ก็โอเคฝรั่งก็ เขาก็รักเมียเขาเนาะเขาก็อุปถัมภ์เมียเขาได้ในระดับหนึ่งแต่ เมียหลังจากที่ลูกอะโตต้องเข้าโรงเรียนหรืออะไรเนี่ยเมียก็ต้องออกไปหางานทำเพราะว่าค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็เยอะขึ้นถามว่าต่อไปถ้าอนาคตถ้าฝรั่งคนนี้จากไปจะเป็นอย่างไรมันก็ไม่เป็นอย่างไรรัฐบาลเขาก็รับผิดชอบต่อแต่ว่าที่จะลำบากคือว่าน้องเขาว่า เพราะว่าฝรั่งคนนี้เขาเคยแต่งงานมาก่อน เงินเกษียณที่จะได้หลังจากฝรั่งจากไปก็ต้องแบ่งปันให้กับเมียเก่าๆที่เขาเลิกกันไปหย่าร้างกันไปคือแม่ของลูกคนเก่าประมาณนี้ ส่วนถามว่าเรื่องเงินเรื่องทอง ลูกทุกคนได้แบ่งเท่ากัน แม้กระทั่งลูกเราฉะนั้นสมบัติทั้งหมดไม่ได้ตกเป็นของลูกเรา และสมบัติที่เขามีเนี่ยบางคนไม่ได้มีสมบัติเลยมีแค่เงินเกษียณเท่านั้นเองแล้วก็มีเงินในธนาคารนิดหน่อยฉะนั้นการที่เราจะมีลูกกับฝรั่งวัยเกษียณเนี่ยศึกษาดูให้ดีๆกลับกลายเป็นว่าเมื่อฝรั่งจากไปเราจะต้องมานั่งดูแลลูกคนเดียวเราจะต้องรับผิดชอบอะไรคนเดียวถามว่ารัฐบาลเขาดูแลในระดับหนึ่งค่ะ ถามทั้งหมดไหมไม่ทั้งหมด เราอยากให้ลูกเรามีชีวิตดีขึ้นไหมทุกคนอยากมีแต่ว่าเราจะทำอย่างไรเราก็ต้องทำงาน จากที่ว่าลำพังตัวเราคนเดียวเราต้องทำงานเพื่อสร้างฐานะตัวเอง ก็เหนื่อยแต่ต้องมาสร้างเพื่อลูกอีก ไหนจะครอบครัวทางประเทศไทยอีกเนี่ยคือจริงจริงๆแล้วไม่ได้ห้ามนะคะว่าไม่อย่ามีลูกกับคนฝรั่งนะไม่ใช่มีได้ แต่ว่าเลือกนิดหนึ่งเพราะว่าฝรั่งบางคนก็จากไปเร็วมากแค่อยู่กับเราไม่กี่ปีก็จากไปแล้วฉะนั้นคนที่จะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ต่อไปก็คือตัวเราฉะนั้นเรารับผิดชอบไหวไหมภาษาเราเก่งขนาดนั้นไหมอะไรไหมคือปัญหามันเข้าประเดประดังเข้ามาหมดเราต้องไปคุยกับโรงเรียนเองเราต้องคุยกับหมอเองเรื่องลูกเราเรื่องอะไรเราเพราะว่าฝรั่งวัยเกษียณถ้าเขาเจ็บป่วยแล้วเขาไม่ทำอะไรแล้วค่ะเขาไม่ไหว บางทีบางคนสมองเลอะเลือนไปแล้วด้วยซ้ำก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้ตรงนี้ฉะนั้นเราจะต้องเป็นหลักของครอบครัว น้องๆยอมรับได้ไหมคะถ้ายอมรับไม่ได้ก็อย่าทำน้องก็ถึงได้บอกว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ของเขาเองถามว่าเขาลำบากไหมในระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าทุกอย่างต้องเป็นด้วยตัวเองเท่านั้นภาษามีไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เพราะเขาอยู่ในวัยเกษียณพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปได้ตลอดเวลาค่ะ